กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปงานขึ้นบ้านใหม่น้องเจนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านอยู่เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วแหละเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะออกไปแต่ว่าไม่รู้ว่าที่โน่นจะมีใครมาแล้วหรือยังเดี๋ยวยังไงเราขับรถไปดูกันเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปชมภาพกันครับ
何？お前はもう死んでいる。
ไม่น่าใช่หรอมั้ง เดี๋ยวต้องเปิด GPS ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจอดก่อนดีกว่า จืบ โอ้น้ำมันก็หมดอีก เยี่ยมไปเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เราต้องตรงไปถูกต้องไหม ตรงไปนิดนึงแล้วกัน อ๋อโทรมาละ นกต้าโทรมาละ ฮัลโหลว่าไง พี่ใกล้ถึงแล้วแหละ แต่ไม่รู้
เมื่อกี้นี่เสียงรถพี่เปล่า
น่าจะใช่มั้งเดี๋ยวสตาร์ทก่อนนะ
เนี่ย
อะไรวะ
เอาไปเอาไปพี่ตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนขับมาไหนแล้วนี่
อยู่ตรงแยกอ่ะมันเป็นพวกบ้านใหม่ที่สร้างไว้อ่ะ
อ๋อใช่พี่
ตรงมาใช่ไหม่
พี ขับมาตรงศาลอ่ะ
เห็นละเห็นละ
ใช่พี่
เดี๋ยวไป
มันจะมีรถจอดเยอะๆอะครับผม
โอเคโอเคแค่แหละโอเคครับน้องๆบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะเดี๋ยวเราขับไปกันดีกว่าผมเดาไว้แล้วแหละว่ามันต้องใช้ทางนี้ผมเทพไง เหมือนวนน่ะตอนเนี้ยเหมือนวนน่ะขี่ไปวนมา ตรงไหนวะ ซ้ายข้างหน้าเจอเลย ไหนวะ เอ้าทางนู้นเหรอ ขับเลยมาตั้งไกล ไปวนตรงนู้นเฉย อ๋อ โอ้ไม่เห็นนะนี่ ไม่เห็นขับเลยไปนู่นเลยไม่เห็นไม่เห็น เหรอ จอดไหนดีอะ อ๋อถึงแล้ว หลงตั้งนาน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับไม่เป็นไรครับจอดนี้ก็ได้ ครับโอ้โหหลงไปตั้งไกลเลยหลงไปทางนู้น <laughs> ผมไม่รู้ว่าอยู่แถวนี้ผมไปทางนู้นเลย โอเคเดี๋ยวเราถอดหมวกดีกว่าร้อน ถึงแล้วนะครับผม <laughs> ร้อนชิบหาย เดี๋ยวเราต้องขยับนิดนึงนะ นี่นะครับมีอาหารหลายอย่างเลยนะครับผม โอ้ กับข้าวเพียบ
ขนมจีนขายดีสุด
โอ้โหแป๊บเดียวหมดใช่ไหม
ใช่
มันจะติด แล้วก็เปิดเอาเลย
แม่ทำเองหมดเลย
ใช่ไหมอันนี้ทำแม่ทำเองหมดเลยใช่ไหม
ใช่แม่
ทำให้แม่ทำกินแม่ เอาอะไรคะ เอาตีนหมดแล้วค่ะ
ได้คืนตังค์ที่หนึ่งพอดีเลย
ได้มาคืนตังค์ เท่าไหร่นะ60พี่ไม่มีทอนเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่
มีแต่แบงค์ร้อยไง
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวไปกินนมที่ร้าน ยังไม่ได้เปิดร้านเลย
เดี๋ยวว่างค่อยไป
ใกล้ๆแล้วเนี่ยอยู่ใกล้
ๆยูเทิร์นออกยูเทิร์น
เจอเลยเดี๋ยวเรานั่งกินอะไรก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอเวลาส่วนตัวกินข้าวก่อนนะครับผม
มีเบียร์
มีได้เหรอ มีได้เหรอ โอเคนะครับ
พ่อ meeting ตอนเย็น
รถเพียบเลย นี่ครับR6จอดอยู่ข้างในนะครับ
มาปุ๊บ
รถน้องเจ
เละปั๊บ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ซากกินไหม
มีขิง
กินให้หมดเลยเฮ้ยเหลือไว้ทำไมวะกินโชว์ดิกินโชว์ดิ
ใจเย็นๆ
กินโชว์กล้องเร็วเร็วขอคำนึง
เอาอะไร
เอากิน โอ้ไม่จริงว่ะไม่จริงว่ะ
โอ้มันอันนี้เลยเว้ยขึ้นเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเราตัดตอนแอบคาย
เออ
เออ
โอ้โหกูต้องกินจริง
เยอะเยอะเยอะ
ไม่ไหวไม่ไหว เหมือนมาแกล้งน้องว่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานขึ้นบ้านใหม่นะครับผมอันนี้เราอยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวเจ้าหอครับ
เป็นโซนที่คนขับไปไม่ค่อยมาแล้วทำไม
โซนตำรวจดุครับผม
เหรออันนี้โดนบ้างไหม
โดนแต่ในเมืองครับ
อ๋อ
โดนครั้งเดียว
อันนี้เดี๋ยวเรามีการอัปเดตใช่ไหมว่าแต่งอะไรไปบ้างเยอะเยอะเยอะไหมอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดคร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง มีปีกมีข้างหน้านะครับ
ใส่กันสะบัด
กระสะบัด ครอบถัง นิดๆหน่อยๆเนาะจะไม่ได้เป็นรีวิวแบบฉบับเต็มนะอันนี้เราจะมารีวิวบ้านรีวิวแบบรอบๆบ้านมีอะไรบ้างนะอย่าขอเดินดูหน่อยดีกว่า
ได้ลุยเลย
อันนี้เราเหลือที่ไว้เตะบอลนะเดี๋ยวเราจะปูสนามปุ๊บแล้วเราก็จะทำโกฝั่งนี้เราจะเล่นสนามแคบนะครับ
หญ้า ใช่
เตะแค่นี้ถุยได้เลยก็อ๋อจังเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆด้วยผมนี่อันนี้หมวกAGV ของน้องเจอันใหม่ใช่ไหมครับ
หมวกของพี่ครับเอาไว้วิ่งแก๊ป
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่นะ
มันอ่านว่าอะไรวะเอา
เอาเว็กซ์
ดิ
The dress เราเดินมาหลังบ้านนะครับโซนนี้ก็เป็นแบบยังไม่ได้ทำดินอะไรนะยังไม่ได้
ยังไม่ได้ปลูกหญ้าเลย
ปลูกหญ้าอะไรอย่างนี้มีแค่แบบพื้นดินโล่งๆ
เราเพิ่งเอาดินมาลง
อันนี้แบบเราย้ายเข้ามาอยู่ได้กี่วันละ
เพิ่งประมาณ3 วัน
หรอตั้งแต่วันไหน
ตั้งแต่ประมาณเนี่ย3 วันที่แล้วเนี่ยพี่เพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จเขายังเก็บงานไม่เสร็จเลย
อังคาร อ๋อ อันนี้คือเป็นบ้านใหม่ที่กำลังสร้างใช่ไหมครับเป็นโซนบ้านใหม่เฮ้ยจักรยานเดี๋ยวนะ
ใช่พี่ ผมเอาไว้ฝึกเทโค้ง
อ๋อเหรออันนี้จักรยานฝึกซ้อม
ใช่พี่เอาไว้ฝึกเทโค้ง
โอ้โหไหนโชว์ เดี๋ยวจะเลือกเอานะไป
เดี๋ยวผมว่าจะลงโคลนนะพี่
เอาไป เดินรอบๆนะครับผม
อันนี้ก็บริเวณบ้าน
อันนี้กระจกนี่ไม่ใช่กระจกธรรมดาครับนี่ครับกระจกแบบกันภัยเอ้ามาเจออะไรเนี่ยทำอะไร
สวัสดีครับผม ตอนนี้อันนี้เป็นบ้านผมเองนะครับ
เมื่อกี้เห็นเดินไปอ้วก
อันนี้ก็
อ้าว
ตรงนู้น
ตัวตัดบทอีกแล้วพี่หนึ่ง
อันนี้บ้านเราใช่ไหมเอาไม่ใช่บ้าน
ใช่พี่
เขา
อันนี้ไม่ใช่บ้านเขา
อันนี้เด็กคนใช้
ผมเป็นคนใช้
คนใช้เป็นเมด
อ๋อ เหรอ
อันนี้ก็นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปลูกหญ้าตรงนี้นะครับ
เตะบอลนะครับเอาไว้เตะบอลไหม
แล้วก็ เฮ้ย อะไร
เฮ้ยอันนี้บ้านเขาพูดอ่ะ
อะไร อันนี้ก็อะไรครับ
มา เดี๋ยวผมจะถามว่าทำไมบ้านมึงเอง
ผมเป็นเมดครับผมไม่รู้
อันนี้เดี๋ยวผมก็จะปลูกหญ้าตรงนี้นะครับอาจจะมีต้นกัญชาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อยู่แถวจอหอนะครับตำรวจก็มาได้
เฮ้ยใช่แล้วไม่ใช่ก็เดินไปเรื่อยนะผมเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มีการทำพิธี
ทำพิธี
เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นบ้านใหม่ต้องมีอะไร
ใช่
กูไม่รู้ไม่เคยขึ้นบ้านใหม่ <laughs> ไปต่ออันนี้นะครับเป็นไม้
อันนี้เป็นที่นั่ง ที่
อะไรครับไม้สัก ใช่ไหม
จะพูดไม้พยุงนะเดี๋ยวตำรวจมาจับนะ
ไม่ใช่อ่ะ ไหน
เดี๋ยวก็จะมีคนมานั่ง
นั่งโชว์ดิไม่ร้อนนี่ไม่ร้อนอันนี้เป็นแดดปลอมลองนั่งดูแดดนั่งแดดปลอมนั่งเร็ว นะนั่นแหละ
อ้าว
เฮ้ยสบายมากเลย
นั่งก็สดชื่นเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอ
ร้อนเลย
เฮ้ยมันไม่ร้อนมันเป็นแดดปลอมที่เปิดไฟเอาไม่เป็นไร
อ๋อพี่เปิดไฟแล้วนะ
ใช่ไหนดับดิ
ตา มึงปิดก่อน
เริ่มเลอะเทอะแล้ว
เริ่ม
ก็ประมาณนี้
อ่าฮะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าลมเรียกว่าเต็นท์
เต้น
เดี๋ยวถ้าว่า
อันนี้เต้นตลกอีกแล้ว
อันนั้นก็เต้น ผ่าน
ไปนี่นะครับก็เป็นเซตอาหารที่คุณแม่เตรียมไว้ให้กับแขกที่มาเยี่ยมนะครับผมมาชมบ้าน
นี่ก็กำแพง มาจากวากันดา อันนี้เพิ่งทำสี
อ๋อ อันนี้เป็นแบบกำแพงแบบมองข้างในข้างนอกเขามองมาไม่เห็น
ใช่พี่ ใช่พี่เพราะว่า
แล้วข้างในเขามองไปไม่เห็นเหมือนกัน
ใช่พี่ เป็นระบบร่องหน
อะไร
เฮ้ย
ทำไมทำอะไรตรงนั้น
เฮ้ยเจ๊กูไม่เห็นจริงๆว่ะ
ไหน
เฮ้ยกำแพงมองไม่เห็นจริงๆนี่
ช่วงนี้ วากันดาเขาเปิดโลกกว้างไงเราเข้าไปซื้อเหล็กเข้ามา
อ๋ ออันนี้ไวเบเนียม
ใช่พี่ไวเบเนียม
เฮ้ยไม่ใช่อะไร
เอา
อะไรเนี่ย
เนี่ย
ไวเบเนียมมีสนิมด้วยไวเบเนียมเกรดตาม เอาหัวโขกดูดิ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาหลอกซื้อเปล่าหลอกขายเปล่า
ใช่น่าจะโดนล่อซื้อแหละ
พอเลอะเทอะแล้วเนี่ย ไปดูรถดีกว่า
อันนี้จะเป็นอะไรหอน ตัวที่เกิดอะไรขึ้น
อันนี้มีรถแบบโหเก๋ง เพียบเลยครับผมรถจอดเต็มเลยนี่นะครับ BO ซิ่งนะครับผมไหนลองรีวิวรถคันอื่นนอกจากรถเราสิ
อันนี้เป็น Brio ปี 12เปล่าวะ
จำได้ไหมเนี่ย
แจ๊บ อันนี้ Brio ปีไหนนะ 12อ๋อถูกด้วย
12 เฮ้ย เจ้าถูกว่ะ อันนี้นี่แบบแต่งอะไรบ้างครับ
เป็น อันนี้แต่งเป็นล้อโฟล์คเรซซิ่งครับผม
เค
อันนี้เป็น CE 28
ทำจากอะไรไทเทเนียม
ไวเบเนียมครับ
โอ้ยไทเทเนียมเลยเหรอ
ไวเบเนียมอีกแล้ว
อันนี้นี่คู่ละ
อันนี้ไม่รู้ราคา
เฮ้ยไฟเริ่มปิดแล้วว่ะ
ประมาณ 350,000นะมันเนี่ย
ไฟปิดแล้ว
ใช่เหรอพี่
กูล้อเล่น
ซื้อจากประเทศไหนมา
แล้วไฟดีเลย์
ไม่รู้
ไฟดีเลย์
เดี๋ยวสนใจมุกเขาหน่อย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธา
เขาโดนเมินมุกว่ะ
อะไร
เอาไปต่อ
ไม่ไฟดีเลย์ไงปิดดีเลย์
ไอ้นี่ล้อฟอ
เป็นล้อฟอส เขาเรียกอะไรนะ
ส
เป็น
มันคอก ไม่ใช่แล้ว
monobloc
โมโน 29 ป่ะ
ฟอส
ไปเรื่อย อันนี้แบบเป็นท่อใช่ไหมครับท่อโอ้โหโคตรใหญ่เลยเอามือยัดเข้าไปได้โอ้โห
อันนี้น่าจะ อันนี้ท่อของอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยอันนี้เขาเขียนว่า AZC ครับน่าจะเป็นสำนักของ AZC นะผม
ใช่ครับ
นี่อันนี้ก็ต้องมี roll bar ครับเป็นค้ำข้างหลัง โอ้สวยมากครับอันนี้ก็ไวเบเนียมเหมือนกัน
ใช่ครับไวเบเนียม
ไวเบเนียมในลองหัวโขกหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะเลอะเอานะ
พี่แจ๊บเดินออกมาซัด
ไป มึงทำอะไรกันนี่ครับ
ไม่ใช่เจ้าของรถแต่รีวิวแบบ
ก็จะสไตล์ clean clean นะครับข้างในนี่กระจกใสๆ <laughs> ชิวๆนะครับรีวิวแบบชิวๆเฮ้ยอันนี้แบบเป็นไฟโปรเจคเตอร์นี่ไฟใหม่ด้วยนี่นี่คือเปลี่ยนชุดหน้าใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นแบบทรงโปรเจคเตอร์หมดแล้ว
ใช่พี่เปลี่ยน
เปลี่ยนข้างหน้าไปหมดแล้วอันนี้จะเป็นรอยศิลปะ
อ๋อนี่คือข้างหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลย
นี่อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่
มันจะคล้ายๆกับ BO Amaze อ่ะ
พี่แจ๊บเติมศิลปะไปตรงนี้นี่
อันนี้เป็นการตกแต่งไม่ใช่การเลอะใช่ไหมครับ
ใช่เป็น texture ครับอ้าว
อ๋ออันนี้เป็นสีใช่ไหม
สีพี่สี
สีหลุดเอาทำสีเขาหลุด
เอาลิ้น
เอาลิ้นเลียลิ้นเลีย
เอาลิ้นเลียให้หน่อย
ลิ้นเลียเลย
ลิ้นเลียให้หน่อย อย่าหาทำ
อย่าทำเด้อ อ่ะต่อมานะครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
สไตล์คล้ายๆกันนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าล้ออะไรสปูน
มีล็อก สปูน
อันนี้เขาทำจากวัสดุอะไรครับผม
ทำมาจากปูนครับผม
เฮ้ย กลับบ้านเถอะเราไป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 กลับบ้านกลับบ้าน มาจากปูนเฉยวิ่งทีนี้มีแตก
ทำมา
อ่ะกลับมาต่อที่รถนะครับผม
เขาจะเรียกว่าอะไรวะมันไม่เชิงเป็นอลูมิเนียมปะ
อันนี้นี่ไฟเขาจะแตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นตัวเดิมใช่ไหม 42ตัวเดิมมันจะเป็นไฟแต่งแล้ว
ใช่พี่ ใช่พี่ เปลี่ยนนั้นเปลี่ยนไฟใหม่
โอเค
แต่หน้าทรงเดียวกัน
อันนี้ก็ เท่นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีโคคาร์ที่แบบว่าซิ่งได้แต่งได้สวยๆ
ใช่ครับ
clean นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟิล์มที่ค่อนข้างทึบกว่าอันนู้นเนาะอันนั้นจะใสกว่าพี่ชอบถ้าเป็นพี่ชอบแบบนี้มันดูส่วนตัวดีไง แบบฟิล์มทึบๆหน่อย เฮ้ย
เอาไว้
ข้างล่างนี่มีท่ออะไรอะเห็นแวบๆเขาเรียกว่าอะไร
แล้วเขาเรียกนี่ลมอ่ะพี่
อ๋อไม่ใช่ท่อเทอร์โบเหรอ
ไม่ใช่
เรานึกว่าท่อเทอร์โบ
มัน เขาเรียกรับลมเข้าอ่ะ
อ๋อเข้าเครื่องอ่ะเหมือนกรองอากาศอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่พี่ ใช่
อ๋อรับตรงเลย
มันอารมณ์เหมือนดูดรถดูดเลยผมไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไร
ดูสด อะไรมันยืนทำอะไรอยู่นะ ไอ้
ร้อน
มาโดนรีวิวรถตัวเองหน่อยเว็บ
อ่ะ
1000R นะผม
เว็บ1,225
1225นะผมศูนย์มันตกไป
อ่า ศูนย์มันหายไป
พอดีมันเลอะก็เลยเช็ดออกนะ
ใช่ครับ
เป็นทัวริง
ใช่เป็น touring
ทัวริงประจำ
ตอนนั้นเป็น touring ที่ไหนนะ
ทัวริงที่เซ็นทรัล
เออ
กิ้งไหม
อันนี้เคยกิ้งไง
แต่หายไปนานนะไม่กิ้งแต่หายไปนานมากนะ
ไปทำอะไรมาวันนั้น
ข้างหน้านี่ครับเป็นสีแบบพิเศษนะครับเป็นแบบมีแบบเงา มี glitter มีแบบ
เป็นแบบสีเทาๆแบบมีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
เรียกว่าอะไร ไหน
เอา 1M
ใช่ไหม
ๆอันนี้ก็จะเป็นเมื่อเช้านี้นะครับเป็นผมเพิ่งแบบเขียนออกไปเมื่อเช้า
อ๋อเขียน ไม่เหมือนขี้นกว่ะเหมือนขี้นกเลยอ่ะ ไม่น่าจะเหมือนเขียนนะ อันนี
จะเปลี่ยน้
ไม่ได้ซีดตามกาลเวลาใช่ไหมอันนี้คือสั่งจากอเมริกามาใช่ไหม
เออ
เปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหม
ผมเนี่ยแบบโปรตุเกสเลย
นี่เมคเอาไม่ได้ต้องสั่งเอาอย่างเดียว
ใช่พี่สั่งเอา
ว้าว
สั่งแบบยังไงดีอะ
ใช่อะ
ไอ้ที่เล่นไม่ทัน
ทำไม มันเริ่มแบบไปแบบมั่ว
เดี๋ยวนะ
ทะเบียนนี่ตำรวจจับไม่ได้นะครับ
ทำไมวะ เฮ้ย
จริง
191ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นนายวันๆแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ๆไม่ใช่พี่ไม่ใช่
191 อันนั้นมันของอเมริกาใช่ไหม
119 เหมือนเดิม
อเมริกาของอเมริกา
ใช่พี่ที่ไปอยู่อเมริกาบ่อยเนี่ย
อันนี้ยังเป็นของไทย
บอกแล้ว
<laughs> วัยรุ่นอเมริกาไงรู้จักปะวัยรุ่นอเมริกาครับรู้จักไหมครับวัยรุ่นอเมริกาอ่ะมาต่อที่ยางหน้านะผม
อเมริกาบางนา
อันนี้ที่เห็นเนี่ย
แต่โลดีมากนะ
นะไม่ได้แบบเก่านะเนี่ยอันนี้คือสีของยางครับนี่เป็นสี
ใช่ครับเป็นสีของยางใหม่
ออกจะซีๆขาวๆนะครับผม
ใช่
ปกติยางรถมันจะเป็นสีดำๆใช่ไหมอันนี้ยางขาวนะครับ
แต่ ยางขาวไม่มีใครเป็นอย่างนี้มาก่อน
อันนี้คือโลจากแอฟริกาทวิน
เฮ้ยแต่โลนี่แม่งดีจริงแล้วเพื่อนกูจะซื้อต่อหลายคนอยู่ไม่รู้เขาชื่อโลอะไร
ทำไมวะ เมื่อกี้เขาบอกแอฟริกาทวินไปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
มึงเมินมุกเขาเฉยเลย
คือเราอ่ะเอาโล คือโลจากแอฟริกาทวินเราเอามาใส่คันนี้
ตัวพัน อ๋อ โอ้บ้าสุดยอด สุดยอด เลอะเทอะชิบหาย อะไรครับเนี่ยเอานี่ท่อเฮ้ยอยากฟังเสียงเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เป็นกุญแจแบบไหนไหนโยนมาดิ
กุญแจแบบว่าเอ็นโยนเลยพี่
โยนใส่รถพี่หนึ่งอีก
นั่นกูว่าแล้วเกือบตนรถ สตาร์ทไงวะอันนี้ปุ่มสตาร์ทป่ะวะ
ไม่ใช่พี่อันนั้นเป็นไฟ
เอาเหรอ
สตาร์ทตีพี่สตาร์ทตี
ไฟสตาร์ทตีนใช่ไหมอันนี้เกียร์ว่างยังว่างแล้วนะเดี๋ยวพุ่งนะพุ่งโดนรถเขานะ
ว่างพี่ว่าง
เข้าไปเดี๋ยว
เฮ้ย
พี่ต้องเบิ้ลได้นิดหน่อย
อ๋อต้องเบิ้ลก่อนใช่ไหม
มันเป็นระบบแบบ
ยกล้อหน่อย
อันนี้เป็นข้อที่ว่า
อย่าเพิ่งดับนะอย่าเพิ่งดับ
จะดับไหมจะดับไหมจะดับไหมเอาดับ
เอาไอ้เหี้ย
เฉย ร้อนชิบหายเลยแดดโคตรร้อนเลย
ครับ
ไม่ไงรถมันเพิ่งสะเทินน้ำสะเทินบกมาพี่แม่งเหมือนน้ำจะเข้าด้วยเลย
เอามา อ๋อ ไม่แปลกหรอกดูโคลนดิ
โอ้โอ
ส้ถานคืน
รู้สึกว่า
สตาร์ทดิ
มันน่าจะมี
ตูดไหมมีอาการตูดไหม
เจ้าของรถทำไมมันรุนแรงกับผมเนี่ย
บอก นะฟังเสียง พอเถอะอายเขาอ่ะเฮ้ยอันนี้ของใคร
เรื่องของผม
ของเจเจครับ
เหรอ
รถคันแรกรถคันแรก
รถคันแรกเหรอ อันนี้เข้าร่วมโครงการรถคันแรกไหมครับ
รถคันแรกครับ
ที่แบบโดนลดราคาไป 100,000
ใช่ใช่ครับรถคันแรก
อันนี้ถ้าลดราคา100,000ได้ฟรีเลยนะ
ได้ฟรีเลย
อันนี้คือรุ่นอะไรครับ
รุ่นสกูปปี้พัน WR ครับ
สติกเกอร์ไม่โคตรเยอะเลย API SM มีร้านอาหารลมสายเอาแล้วตอนนี้ที่ร้านเป็นไงบ้างทำไมย้ายไปตรงนี้
ครับ ตอนอันนี้คือบ้านที่ ซื้อไว้อีกหลังส่วนอันนั้นก็ขายของปกติ
อ๋ อคือแล้วเวลาเราอยู่อ่ะเราอยู่ที่ไหน
แล้วก็อยู่ที่นู่นครับตอนนี้
เอ้าแล้วตรงนี้ล่ะ
เอามาแบบพักวันหยุด
อ๋อทางวันหยุด
ใช่ใช่
ร้านก็ยังเปิดปกติอยู่เหมือนเดิม
ครับเปิดปกติ
โอเค ลงที่ detail ตัวรถหน่อยมีอะไรบ้าง
นี่ไล่น็อต
อันนี้คือไทเทเนียมแท้
แต่ดิไวเบเนียมพี่ไวเบเนียม
โอ้ยเบเนียมไปเบเนียมเออลืมไปโทษทีสั่งจากวากันดานะครับผม
เป็นน็อตเว็บปกติอะไรเขาใส่อัน ก็ต้องคัน
หลุดไหมหลุดไหมลองเขย่าดิเฮ้ยหลวมป่ะ
หลวมหลวม
โอ้
เบรกทีนี่บอกแล้วหลังล็อกอ่ะ
ทิ่มนะมีทิ่มนะเนี่ย อ่ะ
ก็ทั้งคันเลย
ก็มีน็อตทั่วคันเลยนะผมใครจะปล้นก็เชิญได้ตามสบายนะผมเห็นจอดที่ไหนก็ปล้นเลย
ใจเย็นพี่
ไม่ใช่แล้วนะอย่าทำอย่าหาทำไหนโชว์หน่อยโชว์วิธีการขับไหนวนสักรอบดิ เอาเอ้ยไม่กิ้งไม่เลิกนะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
ไม่กิ้งไม่เลิก เอาเร็วๆเดี๋ยวแบตจะหมดแล้ววันว่างๆเจวันว่างๆนะผม
ถอยชนรถพี่หนึ่งแล้วเนี่ย
วนโชว์ดิเทโค้งลงหลุมซะลงหลุม ออกตัวล้อฟรีออกตัวล้อฟรี
เอาแบบโมโตจีพีก่อน
โมโตซีพี หาเรื่องหน้าทิม โอ้ร้อนว่ะเข้าบ้านก่อน
พอแล้วร้อน
พอโอเคนะผมก็วันนี้ก็มาไร้สาระเยอะเกินไปละเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนะผม โอ้คลิปโคตรนานเลยอะ
ควรจะปิดตั้งนานแล้วแหละ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านของน้องเจนะครับอันนี้เดี๋ยวซื้อมาไว้พักผ่อนเอาบ้านของต้าใช่ไหมครับบ้านของคุณต้านะครับผม
อันนี้เป็นเมดครับ
ในแนะนำที่บ้านมีอะไรบ้างเป็นบ้านตัวเองต้องรู้ดิมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวให้เจ้าของตัวจริงเข้ามาพูดดีกว่าครับเจ้าของบ้านตัวจริงเชิญครับ
ลืมหมดเลย บัตรทีแว่น
ที่บ้านนี้มีอะไรบ้างครับผม
ก็มีเฟอร์นิเจอร์
อ่าฮะ
ดูภายในเหรอดู ภายใน
เฮ้ยพาดูภายในหน่อย
ภายในนี่โดนลิขสิทธิ์เพลงไหมดิ
<laughs> ตอนแรกจะปิดคลิปแล้วนะไปเข้าไป
ไม่ได้ปิดละ
ยาวๆ
อันนี้จะเป็นประตูนะครับ
Okay.
ถ้าไม่ใช่ประตูก็เป็นรั้ว
เอ้าทำไมวะ
อันนี้ก็เฟอร์นิเจอร์ซื้อมา
โอ้เหมือน
โอเคนะครับผมมีโต๊ะกินข้าวนะครับแล้วก็มีเครื่องเสียง มีรูปมีอะไรนะผม
อันนี้เมื่อกี้ก็ห้องนอนแม่นะครับ
อ่าฮะ
อันนี้ก็ห้องนอนผม
โอ
ห้องนอนเหร้อ
ห้องนอนผมครับผม
เหรอ
ใจเย็นครับใจเย็น
อันนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม อันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่หนูใช่ไหม
ครับ
เป็น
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 งู
แมวครับ
ดูยังไงเป็นแมวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสายตาพร่ามัวกันไปหมดแล้วนะครับผม อันนี้เป็นหมวกกันน็อกที่น้องจีใช้ขับประจำนะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็วัสดุของไวเบเนียมเหมือนกันนะครับ
ไว
ต้องเอา
เวเนียมคาร์บอเนต
หัวกระแทกแบบประมาณ100 ครั้งถึงจะแตกนะผม
ใช่พี่
ในโชว์ดิ
จะดีเหรอ
<laughs> อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อถุงมือนะครับผม
ผมวันนี้เพิ่งใส่มาเลย
โอ้ถุงมือโคตรเท่เลยเป็นแบบเต็มข้อนะผม
พ่อรอเต็มแข้งเลยนะพี่ นี่ก็ห้องของพี่
อ่ะฮะห้องคนอื่นเราจะไม่เข้าเราจะไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
ก็ ไปห้องน้ำ
ห้องน้ำมีอะไรบ้างครับในรีวิวห้องน้ำ
ห้องน้ำจาก American Standard ครับผม
โอ้โหตู้สุดยอดไปเลยครับผม
ต้ามาเล่นมุกนี้กูดิ
อ่ะฮะ
คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
คอเกตครับผม
ไม่ใช่ครับอันนี้มันซิสเต็มมากครับผม
<laughs> มึงจะยิงมุกกันทำไมอันนี้ไม่ใช่แบบโถส้วมนะครับอันนี้เอาไปอ่านล้างหน้าเดี๋ยวน้องเจล้างหน้าให้ดูเลยนะครับ
ก็นี่ไงพี่ก็ยิงให้ผมแต่นี่ไง
โอ้กระจกมีความแบบเหลี่ยมมนนะครับ
เหลี่ยมเหมือนเพื่อนผมอะครับ
เหลี่ยม <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่อาบน้ำเดี๋ยวเราจะต้องลงไปอาบน้ำตรงนี้
เดี๋ยวนะพี่ให้ผมลงอ่างนี่เหรอ
ใช่เนี่ยเขาเรียกว่าลงอ่างของจริง
เนี่ยผมชอบมากเลยลงอ่าง
บ่อยใช่ไหมเราอะ
ใช่ครับผมลงอ่างบ่อยมาก
<laughs> ไปตรงอื่นดีกว่านะผม โอ้มีโมเดลรถด้วย อันนี้แลมโบกินี่นี่ซื้อไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ อันนี้23 ล้านครับผม
23 ล้านที่เดินผ่านก็ไม่มี
ใช่ครับผม
นี่เดินต่อมาร้าน24มี
ใช่พี่
แล้วอันนี้ BM
อันนี้ BM
ใช่ไหม BMX
ครับ
<laughs> ไปต่อ
B ก็แบบผมมี BM อะครับ แบบ BM แบบพี่เต้อะครับ
ช่องนี้ติดลบดราม่าเนี่ย อันนี้จะเป็นห้อง
ห้องครัว
นั่งเล่นนะครับ
ห้องเล่นเฉย
ห้องนั่งเล่นตรงไหนวะมองไงเป็นห้องนั่งเล่นวะ
อันนี้เราก็ออกมานอกบ้านแล้วนะ นั่นแหละรอชิบหายเลย
แดดร้อนมาก
จะ
ไม่ใช่แดดร้อนพี่อะเราร้อน <laughs> แฮม โอ้ร้อนจริงว่ะเฮ้ยแดดร้อน
คลิปไหนดิ
ปิดคลิปดีไหมหรือว่าจะต่อเพราะตอนนี้มาจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยโอเคนะครับก็เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะขอตัวกลับแล้วเดี๋ยวต้องไปดูลูกต่อนะครับผมเดี๋ยวให้น้องเจน้องตาฝากผลงานดีกว่า
ครับ ฝากช่อง Racer R6 ด้วยครับแล้วตอนนี้กำลังจะครบ 1,000 ซับแล้ว
อือฮึมีแนวทางการดำเนินชีวิตกับช่องยังไงครับ
ผมก็จะใช้สไตล์แบบพี่เต้ Accent Fire อะไรประมาณนี้ครับ
อือหือสุดยอดจริง
โดนแน่กูบอกแค่นี้แหละ
รถ VS
ๆมึงโดนลูกเพจเขาลุมประชาทัณฑ์แน่นอนเลย
เล่นก็ทำไปเรื่อยครับสไตล์เรามีสไตล์ของเราแล้วก็ทำไป
เป็นตัวของตัวเอง
ใช่เป็นตัวของตัวเองแล้วทำไมมึงไม่ช่วยกูพูดตั้งแต่แรกวะ
อือฮึ
เอา
แล้วเรามีผลงานอะไรฝากไหม
ก็ขอฝากช่อง
ไม่ฝากแล้วเอ้ยเรากลับ
<laughs>
เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นมานี่มานี่มานี่เอาไป
ก็ขอฝากช่อง Targa Rider ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ค่อยๆทำไป30กว่า EP แล้วก็80กว่าคนติดตาม
ไม่เป็นไรซับน้อยแต่เรา 100% นะครับผม
ใช่เรา 100% นะครับ
เรื่องอะไร 100% เนี่ยเรื่องยาเรื่องอะไรงี้ ไม่มี
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีต่อชีวิตนะครับผมขอฝากด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ ขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับ
สรุปใครเป็นเจ้าของบ้านวะ
เอ้ามึงเป็นเจ้าของบ้านไม่ใช่เหรอ
เอาผมเองนะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวพี่หนึ่งก็รีวิวบ้านนะครับ
เอาต่อ
<laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะครับที่มากับเจ
ฝากร้านลมใสด้วยนะครับผมอยู่แถวเทคนิคนะครับ
เด็กเทคนิคก็รู้จักกันดีนะครับไปกินข้าวหลังเทคนิค
เดี๋ยวเขาจะมาตามปล่อยลมยางรถกูนี่เลย
ในแอคกับรถหน่อยดิแอคยังไงให้โดนตีน
ก็สุดอยู่แล้วครับ
ออกจากบ้านไปโดนตำรวจแม่บอก
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็มีพาชมเพียงเท่านี้นะครับ
เอาอะไร
โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่พี่ไม่ให้ผมจุ๊บกล้องแล้ว
ครึ่งชั่วโมง
ก็มาดิครับ
ดีฟด้วยดี
ก็มาดิก็มาดิ
อะไรเหี้ยอะไรเนี่ย